นี่ล้มอีกแล้ว ป๊าชอบจริงๆป๊าบอกเขาลงเหรอ ป๊าบอกว่าอะไร
ถามว่าลุยไม่ลุย
เขาก็ลงเลยเหรอ
ลุย
ลุย
ค่อยๆเดิน
<laughs> เดี๋ยวดูบ่อนี้
ลุย
ลุย แล้วบอกพ่อเขาว่าลุยแล้วบอกพ่อเขาว่าลุย
ลุยไม่ลุย ลุยลุย
ลุย
ไปลุย
ลุยจริงๆด้วย
ระวังล้มนะ
มีอะไร เจ้านี่พ่อยืนด้วยความภาคภูมิใจ หนักเพิดแล้วมั้ง ไปแล้วไปแล้ว
เดินดีๆนะอย่าให้ล้มนะ
ลงมาจมเลยนะ
เอ้ยมันมีนั่นอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ฮะ
ห่วงยางเขามีอยู่เนี่ยต้องใส่เข้าไปดิต้องใส่ได้เปล่า ใส่ ไป
ไปไม่ได้ เข็นอย่างเดียว
เอ้ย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 
เข็นเล่นได้
มาขึ้นมาก่อน ถอดเพิดก่อนลูกมา
เราจะถอดเพื่อให้น้องก่อน
ขึ้นมาถอด โดนถีบ
ก็ในแบบอะ
ขึ้นยากเรื่องของเรื่องอะถ้ามันขึ้นไม่ยากนะไอ้เหี้ย
มาถอดเพิดก่อนพ่อถอดเพิด นี่ขึ้นทางนู้นลง
เร็ว
เอามือให้พ่อก่อน
ดู
เดี๋ยวลงใหม่
เร็ว มา มืออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งข้างนู้น อีกข้างมาเร็วเร็ว
เอ๊ะ ถอดเพิดครับ
ไป ลงไหน ลงนี้เหรอไปพ่อส่ง หนึ่ง
หนึ่งสองสาม ไปแล้วครับ
เป็นหนักกิโล
เออ อืม
ว่ายนี่ ปอมแปมปอมแปม
หมาตรงน้ำทำไง ก็จะใส่ถุงเท้าให้เขาไงเขาจะได้เดินไอ้นี่น้ำแม่งอยู่ในรองเท้าเต็มเลย
อย่างนี้แหละ
ได้มีกำลังขา เดินไปแล้วเดินไปแล้ว <laughs> ลุงต้นไล่หมา
ส่งนี่ให้พ่อลูก ส่งห่วงยางให้พ่อหน่อย มา เอาไม่ถึงไม่ถึง
<laughs>
เอาไม่ถึงส่งให้ถึงดิ ส่งให้ถึงดิ
น้ำ
ส่งให้ถึง เฮ้ยไม่ถึง <laughs> เออส่งให้ถึง ส่งให้ถึง ส่งให้ถึง
<laughs>
ส่งให้พ่อให้ถึงดิ เอาเร็วส่งให้ถึง
แกล้งแกล้ง
ส่งให้ถึงเร็ว
แกล้งพ่อ
จับดีๆส่ง
เอาพ่อจะช่วยหนูหน่อย ช่วยหน่อย
ไม่ถึงหนูส่งดีๆดิหนูส่งไม่ถึงอ่ะ เอา
<laughs>
ไม่ถึง
เร็วๆดันขึ้นมา
โยนมา โยนเลย เอามาโยนแรงๆ จับโยนแรงๆ
โอ้โห สงสัยจะต้องทำแล้วมั้งไม่งั้น <laughs> เป็นขี้เลย แต่น้ำดินไม่ได้หรอก สู้ดิน อยู่กลางดินกินกลางทราย น้ำไม่เชื้อโรคนะ อืม
ก็ปิด
ใช่ โอ้โอ้โอ้ขาติดเหรอโอ้ยพ่อช่วยด้วยขาติดลูกขาติด
ทำไงอ่ะ
ยกขาดิยกขา
พอลงไม่ไหว
เอ๊ะอุ้ยขาติด ช่วยจูด้วยจูขาติดทำไงล่ะ
เรียกย่าดิ
ย่ามาช่วยหน่อย
ครับ
พ่อช่วยหน่อย
เอาเลย ลงมา
ส่งมือมาพ่อลูกก็ช่วยกันเฮ้ยช่วยขาติด ขาติดขี้เลน
ลงมือมา
ขายืนนานไง
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
แล้วหนูยกขาให้ได้ดิ
ช่วยหนูหน่อยเอ้ย ฮึด ฮึดใกล้แล้วเร็วอ๊บ เฮ้ย รองเท้าหลุดเปล่า ไหนยกขาขึ้นมาดิ
ถอดไปเลยลูกถอดไปเลยถอดไปเลย
แหยงเท้าแหยงเท้า
ถอดไปเลยถอดไปเลย
แหยงเท้า
ถอดไปเลย
เอารองเท้าขึ้นมา เท้าหลุด
ย่าดิ
เท้าหลุด
ย่ามาแล้ว
ย่าช่วยหน่อย บอกย่ามาช่วยหน่อย
เย้
ย่ามาช่วยจูแล้ว หยิบรองเท้ามา ไหนยกขาดิ
ต้นไม่แตก
รองเท้าอยู่ไหนลูก จม
หนูก็หยิบรองเท้าขึ้นมาก่อน
เอาหยิบรองเท้าให้ป๊าป๊า
เอาโยนให้พ่อ
หายไม่ทัน จู จูมาหาย่า จู จู จูครับย่ามานี่แล้ว
ดู
จู ไปช่วยย่าเร็วช่วยย่าหน่อย
ย่าหล่นน้ำแล้วไปช่วยย่าดิ
เดินมา
ช่วยย่าดิ
ไม่ต้องใส่รองเท้าหรอกลูก ไอแผ่นนั้นหลุดลงมาแล้ว เดี๋ยวให้ย่าเดินเดี๋ยวค่อยเดินมาหยิบ ถอดรองเท้าไปเลยลูก
โยนไหมพ่อเอานั้นโยนไหมพ่อ
<laughs> ทำอะไรอะยะ
เรือ
กูจะเอากางเกงในที่ไหนเนี่ย
ให้เช่า ให้เช่าวะล่ะ
ไอ้หนูก็ได้
<laughs>
อีหน้าเงิน อีหน้าเงิน
แล้วเมื่อกี้ใครจ่ายค่าน้ำอ่ะ
ไอ้ตุ๊ก
ว่าป๋าให้ไปอ่ะ
ถึงตามไปกูก็จ่ายแล้ว
จูย่ามาแล้ว
จ้า
ย่านั่งอยู่นี่อยู่ในน้ำเดินไปดิ
นู่นย่าอยู่นู่น
ไม่ต้องใส่รองเท้าลูก
หาย่าดิ
เขาไม่มีรองเท้าเขาไม่ยอมเดิน
ไอ้นั่นเหรอ
ติด เหยียบมาเลยไม่ต้องกลัวหรอกรองเท้าไม่ต้องแหยงหรอกลูกเดินมาเลย
ย่าก็มา ย่ากำลังเดินมาเดี๋ยวย่าเก็บ ดึงย่าอยู่ อันนั้นตื้นเหรอ
ตื้นทั้งหมดแหละไม่มีอะไรเลย
ให้มันลงไปไม่กลัวลึกเหรอ
หืม
รู้ระดับน้ำอยู่
ถามมันลุยไหม ลุยก็เดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เอ้า ใครมา
ลุย
ใครมา
ลุย
ดูจูใครมา
ลุย
นี่
ลุย
ดูที่ใครมา
ลุย
ดูที่ใครมาใคร ที่แม่คือใครวะ ใครมาดูที่ใครมา
ลุย
ขึ้นเหรอ ขึ้นเหรอ
ลุย
มันไม่ยอมแล้วรองเท้าไง
ลุย
รอยากก่อน
เขาเห็นย่าแล้วไง เห็นว่าย่ามาแล้ว
พร้อมยังพร้อมปล่อยมือ ถ้าพร้อมปล่อยมือ
ไปช่วยย่าถอนหญ้าป่ะ
ไหนงมรองเท้าให้พ่อดิ ไม่รองเท้าหนูอยู่ไหน
เดินมาเอาดิ
ไม่ใช่ข้างล่างอ่ะอยู่ไหน ฮะ
อุ้ยมีลูกออสด้วย ไม่มีลูกออสด้วยออย
หยิบแผ่นรองเท้าให้พ่อ
เนี่ยกบพวกกบแน่เลย เนี่ย ที่บอกอะไรอะไรอะไรเพราะมีปลานิลขายตรง ไปอะไรอ่ะ
มาหยิบไปนั่นโยนให้พ่อรองเท้าอ่ะ
หยิบแผ่นนี้ให้พ่อ
สองคนย่าหลาน
ไหนบอกแหมจะเอาดินโปะ
เนี่ยไม่ได้นี่นะพวกเดียวกับตามืดอ่ะ แค่พูดปุ๊บ ไปเองเลยอ่ะ ก็บอกว่าถ้าจะปิดบ่อมันจะได้ต้องทำจะได้เอาดินโปะ นี่แหมแบบ เหมือนตามืดอ่ะพวกเดียวกันอ่ะ พูดปุ๊บ หยุด
พูดมากออย
วิ่งหาย่าดิ วิ่งหาย่าดิ ลุยหาย่าดิ ว่ายไป ว่ายไปปอมแปมปอมแปมไป ปอมแปมหาย่าดิปอมแปมไปหาย่าดิ
น้ำเข้าปาก
ปอมแปมไปหาย่าดิ
ปุบปากปุบปาก
ปอมแปมหาย่าดิ
ปุบปากปุบปาก
โอ้ปอมแปมถึงย่ายังถึงย่ายัง
ว้าย ปุบปากปุบปากอย่าอ้าปากปุบปาก หุบ น้ำมันจะได้ไม่เข้าปาก
ปอมแปมหาย่าดิ ปอมแปมปอมแปม
ปากตกน้ำ
เรียกปู่ดิปู่มาเล่นน้ำดิ
ไปลงอันนู้นดีกว่า
ระวังตูดเป็นแผล
บอกให้ดินดูดขาเหรอ
เอาแล้วไอ้แผ่นนั้นไปไหนล่ะ
อืมจะยากกันเลยจ้ะ
เอา เอาเอา
เอา ขี่หลังขี่หลังย่าเลย ขี่หลังย่า <laughs> ขี่หลังย่าเลย
พี่หมา
เย้เอาเร็วขี่หลังย่าเร็ว
รองเท้าอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนี้ย่าเถอะมาข้างหน้า
โอ้โหแม่งดูดแน่นที่ผายเลยอะ เอาไอ้
ทำไมอ่ะ
มันดูดแน่นมาก
ไม่น่ามันดึงไม่ขึ้น
มันดึงไม่ขึ้น
เออ
โอ้ยดูดแน่นดึกเลยอะ โอ้ย
ขี่หลังขี่หลัง
โยนไปเลยเข้าไปล้างข้างบนจ้ะ
อ้าว ข้างนึงอะ
อยู่นั่นแหละแถวใกล้ๆกันนั่นแหละ
อ้าวนี่ไงอันนี้อยู่ข้างบน
แผ่นรองมันหายไปไหนไม่รู้อัน
เมื่อกี้เห็นรอยอยู่อะ
เออน่ะมันลอยอยู่มันเหยียบลงไปแล้วมั้ง
อยู่ไหนวะ พูดไม่เพราะ พ่อพูดไม่เพราะ
หายไปแล้วหนึ่ง
เออมันต้องอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวก่อน ดมดูก่อน
คลำคลำดู
อยู่ไหนอะเมื่อกี้ลอยอยู่นึกว่า
เออที่มันลอยอยู่ให้มันหยิบมันไม่หยิบ
ดีป่ะเชื่อได้เลย
ขี่หลังย่า เร็วขี่หลังย่าเลย
ไม่ต้องบอกหรอก อยู่ไหนวะ เอ้ย
เราไม่เจอ
กูก็เด็กเหมือนกัน
เจอช่างมันเถอะ
ถ้าเกิดเจอกบมึง วิ่งตัวกลมเลยนะมึง กบ
<laughs> เกาะเป็นลูกลิงเลย ตีน้ำ
นางเงือกเหรอลูกเหรอ ใครเป็น
ใช่เหรอเขาถาม
ใครเป็นนางเงือก
เขาถามใช่เหรอ
ใครเป็นนางเงือก ฮะ
เกาะแล้วเกาะย่าแน่นๆนะ
เงือก
เกาะย่าแน่นๆนะ
นางเงือก
เม้มปากด้วยเดี๋ยวน้ำเข้าปาก ไป ไม่ยอมมาแล้วรู้ย่าจะขึ้น โอ้ยผักบุ้งเต็มเลย
ย่าไม่ได้ขึ้นย่าเก็บ
แบบนั้น
โกยทำไมอ่ะ ทำเพื่อ เหนื่อยฟรี
มามา นะหนูอย่าดื้อมา
หนูอย่าดื้อมาลูกไว้ขึ้น
โอ้ยเนี่ยข้ออ้างอ่ะ กูยังอยากจะเล่นอยู่ ไปโดดบ่อใหญ่ไป
เดี๋ยวพี่เล่นบอลใหญ่แน่
อาจจะกระเทือนนิดนึงนะคะลูกถ้าใช้อันนี้ใช้โกโปรอะ
ยามเดินไหนว่า โอ้ถ้าเต็ม
อ่ะ
นี่จะขนาดไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้กดบันทึกอีกกูอ่ะ นี่
ถ้าเต็มนี่จะขนาดไหนวะ
แต่ย่าขออีกทีดิเท่าไหน
ทำไหน
จะอัดคลิปเมื่อกี้ไม่ได้อัดกด ฮึบ มิดเลยอ่ะ ไม่ถึงย่าบอกไม่ถึงลึกมาก2 เมตร
ไม่ถึง เดี๋ยวดูนะจะชูมือให้ดูนะ
เออ
ว่าจะถึงไหม
เออ เฮ้ย มิดมือเลยอ่ะมิดมือเลยอ่ะ มิดปลายมือย่า ไม่ถึงเหรอพอแล้วเดี๋ยวหายใจไม่ทัน
หน้าน้ำร้อนว่ะแต่อยู่ใต้น้ำแล้วเย็นเย็น
เหรอ
จะงมหอยซะหน่อยงมไม่ได้ ถ้ากินกับซื้อไปซื้อปลานิลมาปล่อย
อ๋อ
บอกที่ไหนขายอ่ะ
ชอบถูกใจย่าเขาแหละ
นี่ก็ใสเนี่ยถ้ากว่าน้ำใสนะ
อืม น้ำมันไม่สนใจแล้วมันอยู่ในกระมัง อุ้ยมุมนี้สวยเชียว มุมนี้สวยเลยครับ ไปไปค่ะ
ปลาดาวปลาดาว
ปาดาปาดาย่าทำปาดาย่าทำปาดา เอ้ย เอ้ยย่าทำปาดา มันไม่สนใจ
เอาปลาดาว
อะไร
ถามว่าไปโคราชไหม
เดี๋ยวชวนอีกแล้วชวนกันอีกแล้ว
ฮะ ตุลาไปทำอะไร
เดือน10
ฮะ ไม่เห็ ตอนนั้นบอก ชวนไปอยู่
ปิดห้องแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะแม่ หรือว่าฉีดยุงละ
โอ้โหโพสต์ทั้งนั้นเลย จะรอดไหมเนี่ยมันใหญ่
อืม
อันไหนมันรอดแสดงว่ามันอยาก โต
นี่เดินพอชำยาก
ออกกระบอกน้ำไปเลยใช่ไหม
แล้ว
ยาฉีดเขาเอาไปเลย
นี่ไง
อ๋อ
เก็บของกลับบ้าน
นายตื่นสาย
อืมเราไม่ได้ถ่ายเลย
ดีครับพี่
กลับบ้านแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า